คุณเคยประสบปัญหาเล่นมังกรมิติและแพ้ยับยับไหม เล่นเท่าไร ฟาร์มท่าไหน ฟาร์มจนวัวตายควายล้มก็ฟาร์มไม่ขึ้นสักที มาถึงแตกลอแล้วนะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เราขอเสนอรายการแตกลิสต์มังกรมิติช่อง Acapital Card Game ที่ทำให้การฟาร์มหาลอสของคุณ ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป เพราะเราได้รวมเนื้อหาสาระและไร้สาระเข้าด้วยกัน ในช่อง Acapital ให้คุณดู ได้อย่างไม่น่าเบื่อต่อไป พิเศษหากคุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ที่มีทั้งสาระและไร้สาระปะปนกันไป เข้ามาที่ YouTube ค้นหา Acapital และดูคลิปสปอยพูดคุยและฝึกฝีมือได้ที่ Discord Acapital
เออ แอดมินครับ จะขายตรงไปไหน เข้าคอนเทนต์ได้แล้วครับ
เออลืม ที่นี่ที่ Acapital เท่านั้น
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ Acapital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับรายการ
หัวแตก
แตกลิส นั่นเอง วันนี้เราจะมาช่วยทุกคนนะครับ จากรายการขายตรงขายตรงนั่นเองนะ วันนี้เป็น list deck ตามคำขอนะครับ Dimension Dragon นั่นเองหรือมังกรมิติของเรานะในนี้ก็คือชุดล่าสุดคือชุดศูนย์สองศูนย์สองนะที่ได้เข้ามาสักประมาณพันปี ประมาณสองสามวันไม่สิประมาณเดือนได้มั้ง
สองสามอาทิตย์
เดือนสามอาทิตย์แล้วนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ decklist สักนิดนึงนะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องพูดไว้ก่อนว่า decklist แต่ละคนมีข้อดีข้อเสีย แล้วก็มีสไตล์การเล่นของแต่ละคนแตกต่างกัน ไม่มีสูตรสำเร็จ นะครับ แม้แต่ในการแข่งขันมันยังไม่มีเลยนะ บอกว่าอ่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเค เราจะมาดูกับ ใบแรกก่อนนะ อันนี้เป็น deck เอ้ยช่วยขยับหน่อยดิ โอ้ยลำบากมาก โอเคครับ คุณช่วยวางให้ผมหน่อยเดี๋ยว โอเค ใบแรกเลยที่ใส่นะครับ เป็นมังกรมิติอาโกเนียเกรดสามนะครับ ตัวนี้นะรู้ ใช้ตัวนี้ call ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ถ้าจะยกเลิกการ call call ได้อีกไหม
ไม่ได้แล้ว
จบละนะ ลาก่อนนะอาโกเนีย ตัวนี้มันบอกว่าเมื่อการนี้ถูกส่งลงช่อง drop ใช่ไหม ก็สามารถทิ้งมังกรมิติหนึ่งใบบนมือเพื่อเปิดสี่เอาสองใบขึ้นมือสองใบเข้า gauge ง่ายๆอ่ะสามใบนะ
แล้วก็จะมีเมื่อทิ้งได้ชัดจั่ว
ใจเย็นใจเย็น
อันนี้กล่องใครอ๋อไม่ใช่กล่องผม
ของพี่ ทีรักเอ้ย ถัดมาครับใบที่สองครับ เป็นมังกรมิติโชรุน ตัวนี้นะมาจาก ซี พี นะ ตัวนี้นำการ์ดจาก drop นะต้องมีการ์ดใน drop ก่อนนะแล้วจากเกรดหนึ่งตัวนี้มี skill ประกาศ act นะอ่ะประกาศ act อีกแล้ว
ขอตัวระเบิด
ไม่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 สามารถทิ้งมังกรมิติหนึ่งใบบนมือเปิดสามเอาหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเรียงไว้ อ่า บนกองการ์ดจากนั้นจั่วหนึ่ง
เรียงไว้ก่อนแล้วจั่วหนึ่ง
ใช่เลี้ยวก่อนแล้วจั่วหนึ่งใช่ใช่อ่ะสองใบวางเรียง
บังคับเรียงบนใช่ไหม
วางเรียงเลย สวยงาม
ไอ้ดิวเป็นโควิดมอนี่
ใบถัดไป ใบนี้ครับ
แต่หนึ่งเกตได้สองโซสองโซระเบิดมอนดับเบิลแท็กโซกา
ว้าเป็นประกาศแอคนะฮะตอนนี้ก็ถ้ามีอยู่ในร้อยก็ได้ที่เป็นแท็กนะตัวนี้คุณมิกบอก skill ไปแล้วนะใส่มาทำไมเอ่อ
วัดดวงเอา
ผมผมใส่มาเพื่อแก้ไอตัวยึดช่องอันนี้หน่อย นะเพื่อเพื่อกันเหนียว ใบเดียวเท่านั้น นะครับโอเคยังโฟกัสอยู่ ถัดไปครับเป็นเกรดสองนะครับเป็นตัวสำคัญนะใครไม่ใครไม่ใส่ใบนี้ก็คือจบแล้วนะตัวนี้มี
จานิเกต อ๋อจานิเกตเปิดสามวันหนึ่งไว้ขึ้นมือ
skill จาเนเกตใช่ใช่นะแล้วก็
มีโซการ์ดด้วยเหรอ
ไม่มีเข้าสนามเปิดช็อปสามนะเอา monster มังกรมิติหรือ Lost World หนึ่งใบขึ้นมือ นะ
การทีดีที่น่าจะใส่ยาวไหม
ไม่ไม่ ที ดี เอส เอส
อ๋อ
<laughs> ใส่ยาว
คล้ายกันนั่นแหละ
ใส่ยาวนะ อ่าสามใบผมใส่สามใบเท่านั้นแต่ใครจะใส่สี่ก็ได้นะอันนี้ไม่ห้ามกัน เออ
เช่นลง
วางด้วยวางด้วยนี่ อ่าเออนั่นแหละเข้ามาไหนโอเคเดี๋ยวเดินไม่พอถัดมาครับเป็น buddy ของ แอดมินเองมังกรมิติ
อ๋อ
ฟรีมาต้านะถามว่าทำไมถึงเป็น buddy จริงๆมันมันก็ดูราศีไม่ได้บางคนเอาเลทเยอร์ที่เอาเพราะว่ามันคอง่าย
ง่ายๆเทคง่ายอ่ะ
มันคอง่ายได้คอแน่นอน
ได้คอแน่นอนอ่ะ ง่ายๆก็คือเทคโลสุนามถ้ามีมังกรมิติหนึ่งก็จบ
คือการเลือก buddy แต่ละคนนะมันจะแตกต่างกันแต่สำหรับพี่เอการเลือก buddy คือตัวที่ต้อง call ง่ายและได้ใช้นะไม่เหมือนพระเอกนะพระเอกเราบางทีบางตัวมัน call ยากไง
ไม่ผมขอยากที่
หรือบางทีเราไม่ได้ใช้ก็อาจจะเขาเรียก มันก็ไม่ได้ buddy call
แต่ว่าถ้ามีเหลือก็ก็ก็ใส่
ถ้ามีเหลืออีกใบเทเยอร์ก็ยินดีนะครับสนับสนุนได้ครับ
สนับสนุนที่ช่อง
เอแคปิตอล
โอเค
นะครับผมรับรับเสมอใช่ไหมดิว รับรับสี่ใบ
โอ้สีเลย
สี่เลย
สีเลยนะ
ไม่เอาละเอาเอาได้หมดทุก art ครับ รับหมดจังหวะนี้ ไม่ต้องมาเกณฑ์หนึ่งใบต่อไป วิ่งโอ้โหมันคืออะไรครับพี่เอหลังทอง
คิดเอาไว้ ไม่ใช่
Disturb Hand Dragon ชื่อแค่ชื่อก็จัดการแล้ว
ผู้แข่งก็โจทย์จากความสามารถ
Disturb เลยนะ นะวุ่นวายจริงๆนะครับตัวนี้มี skill ในการ
คู่แข่งก็โจทย์จากความสามารถ
ห้ามช่วยห้ามเจอความสามารถ
และเป็นเผ่ามังกรกอริก
ว้าจำได้แล้วเป็นเผ่ามังกรแดงด้วย <laughs> จบละตัวนี้มี skill การห้ามจั่วแต่เอฟเฟกต์ครับ charge draw นี่คือปกติใช่ไหมแต่เอฟเฟกต์ก็คือพวก Dimension Door ไม่ได้นะครับ อ่ามีอะไรทั้งหมดทั้งหลายแหละที่จั่วพิเศษอะจั่วสองแต่หยิบขึ้นมือได้นะ การ Buddyfight ค่อนข้างชัดเจนนะถ้าบอกว่าห้ามจั่วคือจั่วแต่นำขึ้นอะได้ขุดอะได้นะโอเคก็ใส่มาหนึ่งก็คือปรับ deck ตัวเอง ถ้าเจอสองก็คือปรับ deck เพื่อนหลายๆ deck ที่ฟาร์มเก่งๆนะครับใส่สองใบ
อาจจะมุดไหนครับ
อ่าตอนนี้หาได้แค่จากชุดกล่องห้าเก้าอ่ะแต่ตอนนี้ราคามันจะห้าเก้าหรือเปล่าอีกเรื่อง
น่าจะเจ็ดเก้าแล้วมั้ง
ใจเย็นใจเย็น
แปดสิบแปดสิบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อแปดสิบแปดสิบแต่ไม่รู้ว่าร้านไหนอะ
อ่าใส่สองใบ ถัดไปถัดไปเป็นมังกรมิติเดลไกตัวนี้มี skill ในการลงมานะครับ call ดุดเป้านั่นเองนะถ้ามีมังกรมิติใบอื่นถ้าไม่มีมังกรมิติใบอื่น call ได้ไหม
มันบอกว่าอะไรนะ
อ่ะลองดู
เอามาสิ
อย่าอย่าอย่า
เอาเฮ้ย จบไป
call การ์ด call การ์ดนี้ได้เมื่อเพียงสั่งโจมตี
และบนสนามมีมังกรมิติ
อ่า
จากนั้นย้ายเป้าแค่นั้นแหละ
ต้องมีใช่ไหม
ได้มั้งครับ
ต้องมีนะอ่าต้องมีนะครับนะต้องมีแล้วถึงจะย้ายเป้านะหลังจากนั้นถ้ามันตายก็จั่วหนึ่งเยี่ยง่ายนะครับเอามา โดด
ตายในเทิร์นใครถึงได้จั่ว
ดูแข่ง
ถึงใครก็ได้
ดูแข่งไหม
คู่แข่งเหรอเออใช่ใช่ใช่เธอเราก็ไม่ค่อยตายหรอก มันต้องมาดูดเป้าสำเร็จอ่ะเออมันต้องมาดูดเป้าสำเร็จอ่ะง่ายๆไปดิเออ
ลงมาให้ติดคนนี่
มาฝั่งนี้ดิ
ไม่ยังยัดได้อยู่
โอเค ถัดไปถัดไปเป็นมังกรมิติโอดิโอนะที่มีครีมตรงกลาง
โอริโอ
อร่อยนะครับตัวนี้
เด็กชิมถิงจุ๊บ
ตัวนี้เดี๋ยวเอา skill ง่ายๆเลยนะน้องอาจจะหลายคนอาจจะงง skill ก็คือเลือกมอนบนสนามหนึ่งใบทำลายแล้วจ่ายสอง life นะนำหนึ่งใบใบนั้นอะลง drop แล้วเอาใบนั้นแปะ top
ใช่เอามาจากกองลงดอก
อ่า
ก็สับเด็ก
สับ deck
แล้วก็เอาไปไปที่ลงเมื่อกี้
เอาใบที่ลง drop อะแปะ top
เนาะ
นั่นแหละก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบลอส
ไปรอ
แต่บางทีพี่เอก็เอามาหาใบใบฟาร์มเหมือนกันนะใส่สามใบครับ
ลงไม่รอด
นะแถวสองเลย ถัดมาครับใส่ของจาก ซี พี สักนิดนึงเป็นมังกรมิติอาเชกอาเชกใน turn ใน turn ของคู่แข่งถ้ามอนเตอร์มังกรมิติบนสนามถูกทำลายนำหนึ่งใบเข้าช่อง gauge ได้จั่ว gauge จั่วนะอ่ามีสองตัวก็ได้สองตัว
สองเกตสองจัวเลย
อ่าโอเคใส่สองใบนะครับมันแล้วแต่จะจัดนะนี่จริงๆอยู่ที่จัดเลยแล้วก็ใส่กิกี้มาตัวหนึ่งนะอ่าเป็นมังกรมิติเอานะตัวนี้ไม่เข้าสนามนะได้ถ้ามีมังกรมิติอื่นได้ gauge ได้ life แต่ถ้าอยู่ใน flag Lost ได้จั่วด้วย
แล้วถ้ามันเข้าสู่สนามใน flag ล็อตโดยไม่มีมาก่อนไม่อื่นอ่ะจะได้จะจะได้จั่วฟรีไหม
ก็
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรสักอย่างเพราะมันบอกมันต้องมีใบอื่นนะ
ได้เลย ต้องข้างหน้าก่อน
แต่ถามน้องก็จะถามว่าทำไมพี่ต้องใส่คืออย่างนี้ผมว่าคุณดิวก็คงงง
เยี่ยม
<laughs> คือคือจากที่พี่เล่นนะพี่ค่อนข้างอยากเป็นคนที่แบบอยากกวาดบอร์ดอ่ะเหมือนกับแบบมียิงตามมอนจั่วเออพี่เห็นหลายคนแบบยิงใบหนึ่งหรือสองใบจั่วรู้สึกไม่คุ้มหากิกี้สักใบนึงมายิงให้เต็มสามอ่ะนึกออกไหมแล้วจั่วเออความรู้สึกของพี่นะพี่ได้เล่นแบบนั้นบ่อยนะก็เลยเอามาอย่างน้อยก็ไม่เสียอะไร
เหลือ เหลือจะเชื่อ
ใช่จะใส่อันนี้เพิ่มก็ได้นะหรือจะเปลี่ยนมันเป็นการ์ดเวทใบอื่นก็ได้นะ
ใส่อันนี้ดีกว่า
อันนี้อยู่ที่คนนะครับอันนะ
มันดูหลากหลายดี น่าเล่นดี
อ่ะเอาเป็น
รอดเวิร์
ปืนจิตมิตินะอันนี้คือรู้อยู่แล้วเลสเลสลูกจั่ว
เอสลูกจั่ว
นึกว่าใส่สี่ตอนแรก
แต่ถ้าไม่มีมอนเลสจั่วได้ไหมครับ
ได้
อ่าครับมันเป็น
นึกว่าใส่สี่ตอนแรก
ใส่สองพอครับใส่มาเยอะแยะอ่าแล้วก็เป็นของที่ฝากขายไม่ได้เลยครับแฟกร้อยครับสองใบครับ
นี่ไปเท่าไหร่อ่ะ
ไปเลยครับใบเท่าไหร่ครับโอ้ไม่รู้ครับเพราะว่าตอนนี้มันหักเดือดเลยตอนนี้นะใส่สองใบหวังให้มาดีๆดิคุณโอ้ถัดมาครับเป็นเรื่องเป็นเวทมนต์ละเป็น Lord of D นะครับหยิบหยิบอ่ามังกรมิติ
ผมมอเตอร์หรือลอส
monster มังกรมิติหรือลอสขึ้นมือ
เทคง่าย
ผมใส่ไปสองใบนะครับมันแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนนะอันนี้มายืนนั่งนี่หว่าไหมตรงนู้นมันจัดไม่สวยเลย
มาตรงนี้ตรงนี้แหละ สบายดี
ถัดมาครับเป็นของโคตรจำเป็นเลย The Alteration ก็คืออ่าถ้าไล่ได้เมื่อมีมังกรมิติบนสนามยกเลิกการตีแล้วก็ถ้าขาสามครั้งหรือมากกว่าคือจบ phase นั้น
จบเฟส
กาแฟนั้น
โคตรเก่งดีเทคง่ายดี
ใช่เทคง่ายดีจบ phase เลยนะอันนี้ง่ายๆคือจบ main phase ก็ไป final phase
ใช่
ใช่
ก็สามารถกลับมา main phase ได้เหมือนกันนะถูกไหมถ้ามีการ์ดกลับมา
ก็มาไอ้แท็กดิ
Impact อะ Impact เออกลับมา Effect Effect Phase ไม่ใช่ main phase นะผู้ผิด
โอ้กลับมามีฝีนี้โคตรเก่งเลย
ถ้าไปเลยก็จบเลยเป็นเฟสเลย
ใช่ใช่ เออใช่ใช่แต่ถ้า final phase แล้วปาใบนี้ก็คือกลับกลับเลยนะเออใบนี้ก็ถือเป็นใบที่ช่วยทำให้มันรอดชีวิตได้อยู่สักพักนึงอะ
ไปเอ็นเฟสเลย
โอ้มันบอกว่าจบเฟสนี้นี่เนาะ
จบ phase นี้นะ
เออเก่งดีว่ะเทคแม่งเขียนแบบนี้
ใช่ใช่ใส่สามใบ
เนี่ยโกงว่ะ
เรียงเรียงเรียง ใบถัดไปครับเป็นใบสับ rest นะ D D Dead Struggle นะสับ monster ใบหนึ่งแล้วก็ rest การ์ดหนึ่งใบ นะครับอ่ะใส่สองใบ
โอ้ยใบ
ใส่ไปแค่สองใบพอ เพราะมีการ์ดเยอะแยะไปหมดแล้วจังหวะนี้
ยัดไม่ถูก
ยัดไม่ถูกจริงมันของน่าเล่นอ่ะ
มัน
ถัดมาครับบางใบบางคนก็ใส่สามบางคนก็ใส่สี่นะ D Together ผมเห็น list บางคนใส่สามใส่สี่เลยอ่ะผมเห็น
ไปด้วยกัน
ใช่ใช่ D Together นะทำลาย monster มังกรมิติบนสนามหนึ่งใบแล้วก็ skill ก็คือทำลายการ์ดถ้าทำลายสำเร็จได้ charge life จั่วนะถ้าสำเร็จนะ บอกก่อน
ถึงตอนไหนบุญละใบไหม
สำเร็จก็จะระเบิด
ใช่ไม่สำเร็จก็แค่ได้ยิงการ์ด
บุบุบุญละใบใช่ไหม
บล็อกอ่าบล็อกละใบถูกไหม ซี พี อ่ะบล็อกละใบ
ใช่
นะถัดไปเลยเป็นการ์ดฟาร์มอีกแล้วนะครับชื่อ D Scapegoat นะตัวนี้ทำลายเนี่ย monster มังกรมิติกี่ใบก็ได้และได้ life ได้จั่วตามนั้นเนี่ยที่ใบนี้ที่หมายถึงคือถ้าบนบอร์ดมีสองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์อ่ะก็คือสามนึกออกไหมเราหมดประโยชน์กับไอ้ตัวนั้นแล้วก็เลยได้ใช้บ่อย
สามไลท์สามจัว
ใช่ ใช้ไปเลยครับ สองใบห้ามเห็นนะ อ่ะถัดไปครับเป็น Destruction นะใส่สี่เลยนะครับทำลายมังกรมิติหนึ่งใบบนสนามได้ life จั่วสองนะไม่ยากใช้ turn ใครก็ได้แต่ turn ละครั้งแค่นั้นเอง ง่ายแต่ง่ายและได้จั่ว
โคตรเก่ง
ง่ายอินโกงเลยครับ
เป้าเป้าหลุดไปนะฝั่งนี้ว่ะ
เด้อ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 
หลุดเฟรมได้หนูมานี่มานี่ ฝั่งนี้ อืม โอเคครับ ถัดไปถัดไปเป็น เป็นในนี้เลยเป็น Machining Sacrifice นะครับวันนี้นำ monster บนสนามลงช่วง drop แล้วก็ call สามหรือสูงกว่าจาก drop ได้ก็คือ
น่ะใช่สาม
เรามาเล่นอากูเนียหรือไม่ก็เป็นในตัวนี้ก็ได้นะตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งที่เป็นไซส์สามนะเอามาส่วนใหญ่จะเป็นอากูเนียที่เอามา combo นะครับอ่าใส่สองใบ
หายากเลยใบนี้
ไม่ยากแล้วครับจังหวะนี้เพราะ my turn ออกแล้ว
เออเนาะ
จบแล้ว นะอุตส่าห์เก็บเอาไว้ตั้งนานเอออยากบอกแล้วมาฝั่งนี้มิกแล้วมันเสียเวลา
ไอ้
ต้องให้ถูกเดียถัดไปเป็น มังกรฟ้าคำลนแต่สอง gauge
ใจหมดเลย
คุณขวดตำเนีย
จ่ายสอง gauge นะระเบิดมอนทุก monster ทุกใบแล้วก็จวดตามนั้น
นี่มันใบในตำนานใช้กับดักก้อนดุกอันนั้นเลย
ใช่ครับใช่ ใช่เราเอามากวาดบอร์ดเพื่อนนะ
แล้วได้จั่วกันแล้ว
ใช่ นะอ่าโดยเฉพาะอ่าอะไรนะยึดช่องถูกใจสิ่งนี้
ช่องยิ้มจั่วห้าใบ
ยึดยึดช่องยึดช่องอยากจั่วห้าก็ใบนี้เลย
จั่วห้า
นะผมเห็นอยู่แล้วก็สองใบสุดท้ายใน deck พีเอก็คือดาร์กแท็บนะครับจริงๆจะใส่มากกว่านี้นะผมเอามาต้อนรับบางคนนะที่ชอบเล่น จี โอ อะไรเงี้ยก็จะไม่ต้องตีกันเลยทีเดียว นะดาโกแท็บนะครับใส่ใส่มังกรมิติไม่คุ้มนะแต่ถ้าใส่ล้อของมังกรมิติอาจจะคุ้มอยู่ก็ประมาณนี้สำหรับตัวฟาร์มลอสมังกรมิตินะเดี๋ยวเราไปดู deck ลอสของพี่กันบ้าง มากลับมาส่วนใน Lost World นะพี่เอก็จะใส่คนนี้ก่อนเลยนะเป็นตัวเล่นเรียกได้เป็นว่าเป็นตัวหลักของหลายๆคนนะตัวนี้เป็น อ่าวาริติคายเดสทรอยเออร์นะครับตัวนี้ก็มี skill ก็คือถ้ามันอยู่สนาม life ไม่ฟื้นง่ายๆนะแล้วก็ อ่าตัวนี้ตีแล้วนำลง
นี่ลงดอก
drop ได้นะอ่ามี double attack นะ นำลงคือสูงสุดละในวันที่ไฟนะไปสามใบเรียงหน่อย
เก่ง
อย่างนี้
แข็งก็แรง
ใบถัดไปก็คงหนีไม่พ้นอีกร่างหนึ่งที่ออกมาแล้ว ก็เป็นวันนี้ที่ใคร Destroyer นะร่างขึ้นมือ ร่างที่นำขึ้นมือได้อะทำลายแล้วนำขึ้นมือได้ตัวนี้พี่ใส่ไปสี่นะตัวนี้อ่าตัวนี้ ตัวนี้มีโจมตีนะทำลายหรือนำการ์ดหนึ่งใบบนสนามกลับขึ้นมือคู่แข่งนะเอไปใส่สี่แล้วแต่นะบางคนอาจจะใส่ Destroyer สี่นะโอนี้สี่คนนี้สามก็แล้วแต่การจัดนะแต่เวรู้สึกว่าพี่เอจัดแบบนี้รู้สึกถูกใจกว่า
แต่ว่าสี่ง่ายสุด
ใช่แต่สี่สี่เลยจบไม่ต้องคิดเยอะ ถัดมาครับอีกใบหนึ่งเป็นใบที่เอาไว้แก้สถานการณ์ได้คือเดียวไกซาไซนะจ่ายหนึ่ง gauge ใบเทคเมื่อเข้าสนามยกเลิกเทคหนึ่งใบแล้วก็ระเบิดนะครับมี double attack นะหลักๆคือได้ใบเทคระเบิดนั่นเอง นะเป็นการที่ช่วยในการ กันก็เรียกเป็นการทั้งขาขาบุกที่สวยอะขาบุกที่ดีอะนะถัดมาเป็นใบนี้ใครไม่ใส่ไม่ได้แล้วนะกับ อีราเกตดิลูชันนะตัวนี้ตีจั่วตีจั่วนะมี triple attack นะครับนะใส่สามใบบางคนสี่เลยเพราะชอบแต่อย่าลืมว่าการใน deck ลอสมันมีของน่าเล่นเยอะเหลือเกิน จะจัดยังไงให้ได้เล่นนะ
แต่มันน้อยเด็กมันน้อยด้วย
ดูมอนมีแค่นี้ ที่เหลือเป็นเวทมาเลยครับ
เอามาแล้ว
ไม่เป็นไร Dimension Jamming สองใบ
คนเดียวกันจริงเหรอ
เออบังเสียงมาดิ
มิกมิกมิก วางก่อนวางก่อนให้ความสนใจนี่ก่อน สองใบนะเป็น Dimension Jamming สองใบใบ Dimension Jamming คือทิ้งมือสองใบ ถ้ามีหนึ่งใบทิ้งได้ไหม
ไม่ได้
จบ ถัดมาเป็น อ่า Dimension Light Stream คือบวกสิบ life หรือปรับ life เขาเท่านั้นเองนะ
ปรับไล่จากหนึ่งเป็นสิบก็ได้นะ
อ่าใช่ใช่มีคนทำนะแล้วเขาก็ตายไปเขาปรับให้พี่นะครับน้องกล้องนั่นเอง
ตอนไหน
<laughs> ผมปรับ life ให้พี่เป็นสิบละกัน
พี่เอแคปิตอล
จบแล้วลาก่อน Dimension Revive นะขุดหนึ่งใบแล้วบวกสองคี
ไอ้ยะแข็งแกร่ง
ขุดขุด Vanity มาก็คือระเบิด ถัดมาครับเป็นการ์ดกันนะ Dimension Mirror ก็คือตีกี่กี่มากี่คีก็รับไปตามนั้น ถ้าเขาลิงมาก็
รับ
ระเบิด นะอันนี้ก็คือแต่ต้องตีเข้า life แล้วนะ อ่าสองใบ อุ้ย ปิดเสียง ถัดมาครับใบถัดไปเป็น Dimension Draw จั่วสามทิ้งสองนะใส่ไปแค่สี่สามใบนะแต่บางคนใส่สี่ก็ได้นะเพราะมันเป็นการ์ดจั่วขั้นเทพเลยนะจั่วสามทิ้งสองนะใส่สามใบ อ่ะวางไว้ อ่า ใบถัดไปครับก็เป็น นี่เลย Dimension Absorb นะตัวนี้เข้ามายกเลิกได้เลยไม่ต้องมีมังกรมิติก็ได้ยกเลิกได้ยิงเข้าสอง life และได้สอง life
ไอ้นี่มันชอบยิงไรเขาแข่งเขาตายนี่
ใส่สี่ แน่นอนเราเอาแบบนี้แหละน้องกล้องเจอแบบนี้ไปสามใบติด ถึงกับร้องเลยทีเดียว เอาวางวางใบถัดไป ใบถัดไปเป็น Dimension Bidding ตัวใบนี้จะใส่สองก็ได้นะแต่หลักๆคือเด็กพี่มันค่อนข้างจะมอนน้อยก็เลยใส่ไปหนึ่งกันลุ้นนะก็มี ลอบิเดอร์สองใบได้สอง gauge สอง life สองจั่วนะ ได้ไปแค่นั้น นะใส่กันเหนียวแล้วก็อันนี้ก็เอามาใช้เผื่อขัด นะครับ Dimension Racer
อยู่ดีก็ระเบิดสองใบ
ทำลายการ์ดสองใบนะแต่ช่วงหลังนี่การ์ดทำลายการทำลายเยอะนะอาจจะไม่ได้ใช้อาจจะเอาไปใช้บอร์ดก็ได้แต่อยู่ที่น้องเอาเองนะ ถัดมาก็เป็น Impact ละตัวนี้นะก็ยังคงใช้อยู่ของ เอส เอส นะตัวนี้ก็คือมีห้าหน่วยยิงห้า life นะครับอ่าก็ยังได้ใช้
ที่ใส่เพราะว่ามันไม่ต้องจ่ายอะไรเลยอยู่อยู่ดีก็ยิงเลย
มันใช้ง่าย นะจบได้แล้วก็อีกใบหนึ่งสุดท้ายก็ Vanity Zero Blazer นะถ้ามี Lost Blazer สองใบจ่ายสาม gauge ยิงสิบหน่วยนะลดได้เรียบร้อย ประมาณนี้สำหรับ deck Dimension Dragon ของ พี เอ ก็อ่ามันอยู่ที่คนเล่นอะนะว่าจะจะปรับแบบไหนบางคนอาจจะอยากชอบ Vanity ก็ยัดไปสองบางคนชอบสี่ก็ใส่สี่บางคนอาจจะมีตัวแปลกกว่านี้มาใส่ก็แล้วแต่เนาะอยู่ที่ประมาณนี้โอเคสำหรับ deck list ของ Acapital ก็ประมาณนี้กันใครชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe หวังว่าจะช่วยทำให้แฟกลอสน้องฟาร์มขึ้นนะครับผมสวัสดีครับ